ก็ ป้าบง
ไปจะไปหาป้าบง
ใช่
เออไปจะไปกรุงเทพหาป้าบง
ที่เมื่อคืนนั่นไงหนู คุณป้าจับไหมว่าหนูอยู่กับใคร
อยู่กับใคร
ก็หนูอยู่กับป้าบงไง
โอ้ย
ไปบ๊ายบาย บ๊ายบายเท่า
โชคดีนะลูกเอาบ๊ายบายจ้ะ
บาย
เออกับเมื่อบัตรต่างๆเขาเด้อบัดนี้เด้อลูกเด้อ
ได้
โดยไป ย่างดีๆเด้อลูกเด้อ
ค่ะหนูจะกลับบ้านกับพ่อ
จ้า
อ้าว พ่อไหน
กลับดี
กับพ่อใหม่ไง
โอ้ มีพ่อใหม่ด้วยเหรอ
ๆเดี๋ยวเหรอ
โอ้
เออตาจะมีพ่อใหม่เหรอ โอ้
เอา
อีดามีพ่อใหม่
ไปแล้วบัดนี้
เออไป
นะเซาก็อยู่กับอยู่กับมิมี่เนาะ ไปแล้วบัดนี้
ไปไป
หมดเวลาไปแล้วพี่น้อง เดินทางเข้ากรุงเทพกระดูกสาว สองคน ไป ไปสบายดีเถ่า เถ่าจ้อยเถ่า ไปแล้วบัดนี้ กลับกันนาเพิ่นนะไปไป
กลับใหม่
เดี๋ยวเข้าเที่ยวกลับใหม่ เดี๋ยวมาเที่ยวใหม่
เดี๋ยวเที่ยวใหม่นะ
ไป บ่บ่ได้ไปส่งแล้วย่างไปขึ้นรถ บ่นะย่างเอาก็ได้
แม่หนูจะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะเท่าเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเท่า เท่าเท่าพี่เท่าพี่น้ำ สวัสดีค่ะน้ำหัน
สวัสดีค่ะ
เออ
เดี๋ยวหนูมาเที่ยวใหม่
จากคนไทยค่ะ
ตอนใหม่นะคะ
จ้า
อืม
หน้า
ปีหน้า ปีหน้าเดี๋ยวมาใหม่
ปีหน้าเดี๋ยวมาใหม่
ขึ้นเฮานั่งรถอันนี้รถเมล์ไปแล้วเฮาก็ไปหาขึ้นรถไฟฟ้าอยู่หุ่นเลยแล้วเนาะที่ดังซิดน่ะเนาะ
น้ำมันติด
สถานีรถไฟรังสิต
บอกเขาเหรอ
มันเออมันก็มันก็มีมันแล่นเข้าไปอยู่
โอ้บอก
มันแล่นเข้าไป
กับพี่นั่นพี่ละมาเขาเทื่อแล้วกันพี่เอาน้ำมาแล้ว
ขี่รถไฟเปิด
ไปขึ้นไฟฟ้าเนาะ
สบายเลยนะขี่รถไฟเปิด
มีแต่ ถามเขาเนาะว่าเขาเข้าไปอยู่บ่คันเขาบ่เข้าเฮาก็จ้างรถไปอีกต่างหาก
เออเวลาไปถามเขาก็ได้
ป้าคะ
อันก็
ขี่รถไฟตักแอร์อยู่รถไฟโคตรสบายเลยนะ
แถวมา
ตักแอร์อยู่รถไฟ
คิดว่ามันเขาหน้ารถเมล์
รถไฟน่าเล่น
ไป
ไป อีกที่ทำมือก็เจออีกที่เป็นวันต่าง
ไปได้บัดนี้ ที่หามือก็เจอไอ้เบิกซื้อน้ำไปไว้กินก่อน
อันเดียวมันนักเอาอันเดียว
อันเดียวเลยยันมันหนักพ่อได้ลูกไป แม่ซื้อน้ำไปให้เจ้าแล้ว
นะ
ฮะ
เอาไอติมดีกว่า
ว้ายกินรถหามกิน กินแต่น้ำซื่อๆไปเด้อบัดนี้นะมาเออสวัสดีจ้าบ๊ายบาย <laughs> ไป
ไปกันนะคะบ๊ายบาย
<laughs>
เดี๋ยวแตงโมมาเที่ยวใหม่
อะไรนะ
เดี๋ยวแตงโมมาเที่ยวใหม่
ไปโดด
ป้าสองคน
โอ้เดี๋ยวแตงโมมาเที่ยวใหม่
ป้าสองคนนั่นไง
เดินทางพี่น้องเข้ากรุงเทพมื้อนี้ เดี๋ยวมาย่าง ขึ้น รถเมล์
ฮ่า
เอ้ย
เขาเห็นยังอ่ะ
เขาเฮ็ดเวียก
เออ มาสองอย่างเรือ
ไป
กลับก่อน
บอกเขา
เรือเรากลับกันได้ไหม
กลับได้ ไปกันเด้อ ไปกรุงเทพ เข้ากรุงเทพ ฮะ เออรถเมล์เออ ไปเด้อ บ๊ายบาย <laughs> เก่งเถอะวะ ซื้อน้ำขวดหนึ่งพี่น้อง เตรียมไปขึ้นย่างขึ้นรถเมล์อยู่นี่ก็บ่ไกลหรอก เสียงอีหยัง อากาศร้อน อบอ้าวพี่น้อง ไปเดินทาง กับลูกสาว โอ้โหสิไปถึงหรือบ่นะพี่น้องลอง ลองไปได้นี่ บาดสิไปใหม่ๆก็รู้สึกแบบ
รถยกเข้ามาเฮ็ดทางอีกนะ
รู้สึกแบบอุ้ยจักจั่งใดพี่น้องขี้คร้านเดินทางเพราะว่า
เที่ยวเฮ็ดทาง ไหนรถ
เฮาน่ะบ่รู้จักทางนะก็เลยคิดง้อแหน่จักหน่อยตอนสิไปใหม่ๆนี่
มันเที่ยวเฮ็ดทางนะแม่รถยก
คันเฮารู้จักทางนี่
มันเฮ็ดงานหารถยก
ก็สิไคแหน่ รถโจ๊กลูก
รถยกมันเฮ็ดงานนะ
ไป โดยโอ้โทรศัพท์ฮ้อนแรงอะ
ตอนน่ะมันถอด
โดย
ตอนน่ะมันถอดอาหารออกแต่มันก็มาสูบขี้ดินนะ
อือ โทรศัพท์ร้อนร้อนเด้อนี่พี่น้อง
ตักขี้ดินออกแต่มันก็เฮ็ดทางได้นะ
อากาศมันร้อน โดย
ให้บายบายเถา
บ๊ายบายเฒ่าแล้วบ่
เออ
อย่าสอบแม่เด้อ
อ้าว ลืมสวัสดีอ่ะ
ลืมสวัสดี โอ้
ก็ย่างกันนะ
เอ๊ะ เดี๋ยวก็เจอเฒ่าอยู่บ้านดอก นี่หาย่างเซเว่นแล้วก็ไปรอ รถเมล์อยู่พู้น เพราะว่ารถเมล์สิสุดสายอยู่นี่นะพี่น้อง
รถเมล์
สถานีรถเมล์
สถานีรถ ไปแม่ไปห้าง
ไปทางนี้
แม่ หนูอยากไปน้ำ
แล้วก็เริ่มต้นซ้ายใหม่ก็คืออยู่นี่คือกัน อยู่หน้าตลาดปลาปิ่น ไป
เขาจะจอดให้หนูหรือเปล่านะ
จอดค่ะ
จอดนะ
ใช่
เขาจะจอดจริงๆด้วยนะ
ค่ะ อุ้ย ห่อน
แม่น่าจะ
ลานจอดผู้ซื้อ อ๋อ
ฉันจะ
เอา หยุดแป๊บนึง
โอเค
เออ ไป เออ
แม่หนูอยากขึ้นนั้นน่ะ
ฮะ
หนูอยากไปแล้วอ่ะ
นี่ไงกำลังไป
อ๋อ นี่ที่เราไปไหนอ่ะ
ฮะ
นี่ที่เราไปไหนอ่ะ
เราไปรอทางขึ้นรถ
อ๋อ
ไปรอขึ้นรถเมล์
สถานีรถเมล์เหรอ
ใช่ โอ้ย ห่อนขนาด
ร้อนเหรอคะแม่
ใช่ ร้อนมาก มาถามเพิ่นเอาพี่น้อง มาบอก เอ้ย นั่น นั่นไง มันไปแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่ ไปนี่ไอ้นั่นมันไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวรถนี่มันไปนี่นี่ไงรถอยู่นี่
อ๋อ อันนั้นไม่ใช่เนาะ
เรียนที่ไหนเนี่ยเรียนที่ไหน
ขอบคุณค่ะ ยังไม่ได้เรียนจ้ะ <laughs> เรียนที่ลาว
โอ้ โอ
มาเที่ยวจ้ะ
้ เออเออไปนั่นแหละเดินได้
อ๋อ จะมีรถฟรี
เพราะถ้านี่อย่างผมนี่ขึ้นไปข้างนอกนะแต่มันเสียตังค์สิบบาท
อ๋อ
แต่อย่างนั้นไม่ต้องเสียขึ้นไปข้างนอกแล้วไปขึ้นรถต่อ ไปรังสิตใช่ไหม
จ้ะ
ไปที่รังสิตเลยเหรอ
จ้ะ
เอารังสิตก็เดี๋ยวก็ขึ้นรถนี่ไปเนี่ยรถฟรีตรงเนี้ยจอดอยู่ตรงเนี้ย รถที่เขียวน่ะขึ้นไปเลย
อ๋อ
เดินไปก็เห็นแล้วนั่นแหละ
แต่รถเมล์กว่าจะออกก็นานใช่ไหมคะ
แม่
ฮะ
ข่อยเห็นแล้วบ่ต้องบอก
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวข่อยเห็นแล้วบ่ต้องบอกเท่าไรเราข่อยเห็นได้
จะเห็นล่ะ
เออ
โอ้ บ่ต้องถามหลาย
อืม
โอ้
เห็นได้
เห็นล่ะ
เออ
โอ้ พี่น้อง ย่างมาไกลเติบเนาะ
ต้องการเห็นเองเหรอแหละเออแตงโมเห็นเองเหรอแหละ
แตงโม ชื่อแตงโมเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ชื่อแตงโมแล้ว
ไม่ยอมซื้อใส่บาตร
เดี๋ยวเราเดิน
ยอมซื้อแตงโม
เดินมาหา
แตงโมเห็นแล้วอะรถเมล์
รอขึ้นรถเมล์
รถเมล์อะ แตงโมเห็นแล้วรถเมล์
อืม
รถเมล์ตอนนั้นมัน รถเมล์ตัวนั้นมันไม่รับแล้ว
อืม
เขาไปรับคนอื่นแล้วแตงโมรู้แล้ว
อืม ถามเขา <laughs> แม่สายป่านก็งงงง
เขาบอกแล้ว
อ๋อ นั่นไง เอามารอขึ้นรถ
นั่นแหละเห็นไหม บอกแล้ว ว่ามันมี
นี่ไง
รถเมล์น่ะ เห็นไหมเขาบอกแล้ว
ไป ขึ้นมา
ไปขึ้นไป อืม แม่ไม่รู้เรื่องเลยนะ บ้านเห็นแล้ว หนูเห็นแล้วนะสิ
ตรงนี้รอรถออกใช่ไหมคะ
รถตลาดไทยใช่ไหมคะ หรือรถถ้ารถเมล์ก็ทางโน้น
อ๋อ ไปสิ
อันนี้เป็นรถรถแบบรถกอล์ฟตลาดไทย
อ๋อ
แต่ว่ามันก็ไปถึงข้างหน้าตลาด
จะไปรังสิตกว่าจะออกก็นานใช่ไหม
น่าจะนานเพราะเขานั่งกินข้าวกันอยู่อะค่ะ
เนาะ ลูกค้ายังไม่มี หรือยังไง
ยังไม่มีคนขึ้น
อ๋อ ถ้ามีคนขึ้นเขา
กระเป๋ายังนั่งกินข้าวกันอยู่
ถ้ามีคนขึ้นเขาถึงจะออก งั้นเรา
ถ้านั่งรถนี้ก็ต้องไปต่อข้างหน้า
รอตรงนี้ ข้างหน้าเนาะ เออ เดี๋ยวเรานั่ง รถนี้ก็ได้ ไป นั่งรอ สายป่านมานั่งรอลูก นั่งรอรถก่อน นี่ไงกำลังจะออกแล้ว ใช่ไหม ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่อันนี้รถไปพระอินทร์นะคะ
อ๋อ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ไปทางโน้นค่ะ
อ๋อ
คนละทาง
รอก่อน <laughs>
นั่งก่อน น้องนั่งก่อน
นั่งก่อนค่ะ <laughs> เดี๋ยวไปขึ้นหน้าตลาดก็ได้
เพื่อเขาจะได้เอา
อืม รถมาแล้ว <laughs> เรานั่งรถกอล์ฟออกไป ข้างนอกดีกว่า นี่คือรถฟรี ไปขึ้นรถค่ะ เร็วๆ ไปขึ้นลูก ไป <laughs> ไป อ่า นี่คือรถ รถฟรีนะคะ ไม่เสียตังค์ เรียกรถกอล์ฟ เดี๋ยวเขาขึ้นรถอันนี้นะ ไปหน้าตลาดนะ ไปหาขึ้นรถเมล์อยู่หน้าตลาดก็ได้ อย่าสอแม่เลยเด้อ เห็นบ่ รอรถออก เอ๊ะไงรถเมล์ออกแล้วปะไป สายบัตรเอากระเป๋าไปลงลูก ลงลงไป <laughs>
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น้ำ
นั่งเลยลูก
ระวังโทรศัพท์ระวังโทรศัพท์นะ
นี่ อ่ะนั่งนี่ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เอาเข้าไปลูก ไป พี่คะจะไปลงตรงรถไฟผ่านไหมคะรถไฟสายสีแดง
ไม่ผ่านค่ะ
ไม่ผ่าน
ต้อง
สายสีแดงต้องต่อต้องไปสองแถวผ่านครับแถวอนุสรณ์
ไปขึ้นสองแถวเนาะ
มันมันจะไปถึงสถานีเลย
หน้าตลาดไทยค่ะ มีสองแถว
อ๋อ
แถวอนุสรณ์
ผ่านผ่านรังสิตนี่ผ่านเครื่องไหนลูก
ค่ะ
รังสิตก็ผ่านเซียไงคะเซียฟิวเจอร์เมเจอร์
อ๋อผ่านผ่านเจออยู่ใช่ไหม
ผ่านค่ะ
หนูต้องขึ้นรังสิตเอ้ยขึ้นรถแถวตรงไหนคะสองแถวตรงไหนคะ
สองแถวตรงนู้นอ่ะหน้าตลาดไทยนี่ก็มีค่ะ
หน้าตลาดก็มี ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วก็นู่นนู่นก็มีไอ้ธรรมศาสตร์ก็ได้ไปธรรมศาสตร์ก็ได้
อ๋อสองแถวตรงหน้าตลาดไทยก็มี
เลือกเอาเลยจะขึ้นตรงไหนก็ได้
พี่พี่จอดให้หนูลงตรงไหนก็ได้ที่ขึ้นสองแถวได้อ่ะ
เราเราจะไปเราจะไปสายสีแดงใช่ไหมล่ะ
ค่ะจะไปสายสีแดงค่ะ
นั่นแหละแล้วเราก็บอกเขาตอน
มา
บอกว่าไปสายสีแดงค่ะ
มา
ค่ะ
จะวนเข้าไปจอดข้างในอ่ะ
มาอยู่หาเข้ากำลังสีเทพปูนแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดยโดย
นะ อยู่หาเข้ากำลังสีเทพปูนเฮ็ดพ่วงทางแล้ว
โดยโดยโดย โดย
โอ้ยนานๆยายมาทีเป็นพ่วงทางแล้วน่ะ
ไม่เคยมา โอ้รู้อย่างนี้เราซื้อขึ้นรถกอล์ฟก็ดี <laughs> เฮาบ่หูเนาะพี่เนาะ ขึ้นรถกอล์ฟแล้วก็ไปขึ้นรถอันนั้นนะรถสองแถวไปรังสิต
เด็กเรียนประวัติศาสตร์ไงเมื่อก่อนมังกรมีชาติธรรมศาสตร์ดีเขา
ไปรังสิตเดี๋ยวมันสิผ่าน
มังกรกับเบี้ยแย่งกระเป๋าอ่ะ
รถไฟสายสีแดง
เกิดมาห้าร้อยชาติไม่มีใครเชื่อ ขึ้นจนโอ้ยุคนี้ยุคบัวจันโทยุค กาญจนานี่โอ้โหได้เปรียบเลย
อืม
รถเมล์ทำไมสวยจัง
เราได้ขึ้นมาแล้วเนาะ
จริงนะ
แม่รถเมล์ทำไมส ยังอ่ะ
ใช่เก่งได้
ไม่รู้สิ
ไม่ต้องทำขั้นเลย รีบ
ร้อน
ขึ้นไปอีกนะ
เออก็ไม่รู้อ่ะ
ไปแล้วนะ
เธอ
ตลาดไทย
ไม่ไม่ถ้าหมื่นสองอาจารย์ไม่ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบเธอต้องได้กับ
มีโอกาสมาใหม่เนาะ
ได้เยอะกว่ามันขั้นมึงอยู่แล้วใช่ปะมันก็เท่าเดิมแค่เดี๋ยวจะพูดจะไปถามมันแต่คนที่ว่าเข้าก่อนเธอประมาณสามสี่รุ่นเนี้ยนั่นแหละไอ้พวกนั้นแหละเสียเปรียบใช่ปะ
ตลาดไทย ก็เห็นงาน ตรงนี้ไฟแดง
ไฟแดง
จ้ะ
ใช่ไงก็เธอถ้าเธอสตาร์ทหมื่นสองถ้ามันความต่างระหว่างจริงนะเธอก็ได้ขั้นหนึ่งใช่ไหม
เราจะไปขึ้นรถไฟเนาะพี่น้อง
ถ้าจะเป็นหมื่นสองเท่าไหร่อ่ะก็บวกไปขั้น
รถไฟสายสีแดง
เจ็ดหกเจ็ดร้อยอะไรนะใช่ปะ ใช่ปะมันตามฐานเงินเดือนไง แต่ว่าบอกว่าไม่รู้จะฟังทำหรือเปล่านะพี่บอลเพราะว่าคณะรัฐมนตรี
ตอนสิออกมาค่ะรู้สึกแบบ
ตุลาเนี่ย ยังไงก็จะให้แต่ถ้าสิงหา
รู้สึกเศร้าๆเนาะพี่น้องแบบเราบ่รู้เส้นทางอะนะ
ย้าย รถ
แบบรู้สึกย้านเนาะ บัดพอออกมาแล้วก็มันก็แบบ
ใช่
สิไปไสคือกันแรกแรกอะตอนข้อยออกจากอันนั้น
พิเศษด้วย ต้องตีเป็นขั้น
คือกัน แล้วก็รู้สึกเศร้านะ
เหมือน
รู้สึกแบบ
อะไรนะ
ย้าน
เป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะใช่ป่ะมันตกฐานเราไว้น่ะ
บัด พอเราสิเดินทางแท้แท้อะ
ปรับค่าแรงตาม
มันก็ เออ เริ่มเนาะ
รัฐบาล
เริ่มความย้านน่ะมันเริ่มลดลงหั้นนะ
แต่แต่ไม่ใช่ว่าไม่อะไรพิเศษคืออะไรไหมเขาตัดเศษใหม่แต่พิเศษอะไรเพราะมัน เออเก้าปีมากว่า
นี่เราก็เริ่มย้าน
เออใส่วา
คือกัน กระเป๋ารถเมล์ ไปแล้วนะตลาดไท <laughs> ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ไว้ค่อยเจอกันใหม่
แล้วนะบ๊ายบาย แม่เดี๋ยวไปถึงหนูค่อย
เออ
เกินขนาดนั้นเก่งโอ้โห
เล่นเกมซากุระนะ
มีแต่คนเข้า
ถึงห้องค่อยไป ค่อยเล่น แบบว่า ใจมันหวั่นไหวญ้อนเราแบบว่าบ่รู้นะ บ่รู้ทางเนาะ
คนน้อย
คันเรารู้ทางขึ้นรถอิหยังแล้วมันก็สิแบบไคแหน่อยู่ นี่เราบ่ทันรู้ทางขึ้น
จบแล้วนะพูดถึงนะ
ไปแบบ ซุ่มไปเนาะพี่น้อง ซุ่มไป <laughs>
จะตีเลยพวก
ซุ่มไปเรื่อย
ก็ก็สามก็ได้
อ่า คนเยอะมาก นี่ไงรถสองแถว
ด้านนี้ได้สองคนจ้า
ตรงนี้คนเยอะมาก
ถ้าใครอิ่มจะบอกจะว่า
อะ
อ๋อ
แป๊บแป๊บ นี่มานี่ อ่ะ รอรถ ฮอดอันนี้นะพี่น้อง รอรถสองแถว แป๊บหนึ่ง เฮ้ เออขึ้นรถเมล์เอ้ยรถสองแถวมาแล้วเนาะพี่น้อง นี่คนหลายแต่ว่าแม่สายป่านสิบ่ค่อยได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อเพราะว่า ต้องจับลูกอะนะ คนมันหลายเนาะเวลาขึ้นรถ เราต้องฟ้าว เดี๋ยวไปฮอดทางขึ้นรถไฟสายสีแดง เดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ คนหลายแรงพี่น้องฮอดรังสิตอะ ฟิวเจอร์รังสิต ไป